ที่วางเรียงรายหลายองค์ด้วยกัน หลวงพ่อเจ้าวาดพระมหาวรวิทย์ท่านบอกว่าเมื่อไม่กี่วันนี้ก็มีโจรเรียกว่าขโมยก็แล้วกันมางัด มางัดเอา เอ่อพระพุทธรูปในวิหารหรือในโบสถ์หลังนี้ไปก็เป็นที่น่าเสียดาย ฉะนั้นใครอยากไปเที่ยวไปศึกษาไปสวดมนต์สมาธิภาวนา ก็เพื่อต้องการที่จะ ระลึกถึงบุคคลผู้ที่สร้างบุคคลที่สร้างด้วยศรัทธาด้วยความเลื่อมใส ต่อพระพุทธศาสนานั่นเอง ก็ขออุทิศ บุญกุศลให้กับอดีตบุพมหากษัตริย์พร้อมทั้งประชาชนในอดีตที่ช่วยกันสร้างรักษาพระศาสนามาจนถึงให้พวกเราได้เห็นได้กราบได้ไหว้ได้บูชากันเจริญ